ความคิดถึงไม่ไม่น้อยลงเลยค่ะ ไม่น้อยลงเลย คือเราเราก็เหมือนยังมีเขาอยู่ในความทรงจำตลอดอะค่ะสมมติเราเจอพี่ๆน้องๆ โดยเฉพาะกลุ่มเบญจาคีตาความรักเนี่ยและอยากจะแท็กไปหา ไอ จี เขาแต่เหมือนมันไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่ก็เลยใช้วิธีว่าโอเคก็แฮชแท็กเอาเหมือนแบบแท็กพี่ๆในกลุ่ม แล้วก็แท็กเป็นแฮชแท็กชื่อเขาหรือแบบแท็กเป็นเป็นของแฟนคลับเขาไปตัวพี่โมเนี่ย เป็นคนที่เชียร์ก็ไม่รู้สึกว่าเขาเป็นดาราเหมือนกัน คือเขามีความเป็นพี่เป็นน้องจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เชียร์ถึงบอกว่านี่คือความพิเศษที่เรารู้สึกว่าเด็กมายังไงโตมาเขาก็ยังมีสิ่งนี้ให้เราเสมอ มันคือความจริงใจอะคิดถึงนะเนี่ยพอพูดแล้วมันก็มันก็ เออคิดถึงอะคิดถึงมากนะคะ แล้วก็หวังว่าเขาจะสบายดี อืมเชียร์ว่าทุกคนคงคงไม่ได้ได้คำตอบที่มัน ชัดเจนตั้งแต่แรกอะทุกอย่างอะก็ต้องถ้าพูดตรงๆนะในฐานะที่เชียร์ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งอะมันเอะไปหมด มัน หรอมัน ยังไงอะไรเงี้ยมันมันเหมือนมันไม่มีความกระจ่างแจ้งที่ชัดเจนกับกับประชาชนนะคะที่บอกว่าอันนี้เป็นใบพัดเรือสมมติอ้าวแล้วใบพัดเรือแผลมันเป็นอย่างนี้จริงหรอวันนี้เชียร์ถึงบอกว่า ก็ดีใจที่ที่การหาคำตอบเนี้ยมันมีความจริงจังขึ้นมา แต่จริงๆก็อยากให้มันมีตั้งแต่วันนั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
สามปีแตงโมล่ะครับพี่เชียร์ค่ะ
ค่ะ โอ้ความคิดถึงไม่ไม่น้อยลงเลยค่ะ ไม่น้อยลงเลยคือเราเราก็เหมือนยังมีเขาอยู่ในความทรงจำตลอดอะค่ะแล้วแล้วยิ่งคือแบบปัจจุบันเนี้ยก็มีมีเรื่องรายละเอียดต่างๆ ที่ถูกหยิบมาพูดคุยมากขึ้นอย่างเงี้ยคือแบบพอเรา พอเราเออพอเราเห็นเราก็รู้สึกนะแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบแล้วมันไม่น่าเชื่อว่านี่สามปีแล้วเหรอที่แบบพี่โมแบบ แบบเขาเขาไปอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พอมันเป็นสามปีที่ผ่านมา มันเคยมีแบบ เอ๊ะ ไม่อยากจะโทรศัพท์ติดต่อไปหา มันลืมตัวหรืออะไรมีบ้างมีบ้างไหมพี่เชียร์
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่ามีบ้างที่เอ่อมีสมมติเราเจอพี่ๆน้องๆ โดยเฉพาะกลุ่มเบญจาคีตาความรักเนี่ยอยากจะโพสต์อะไร และอยากจะแท็กไปหา ไอ จี เขาแต่เหมือนมันไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่ก็เลยใช้วิธีว่าโอเคก็แฮชแท็กเอาเหมือนแบบแท็กพี่ๆในกลุ่ม แล้วก็แท็กเป็นแฮชแท็กชื่อเขาหรือแบบแท็กเป็นเป็นของแฟนคลับเขาไปอย่างเงี้ยค่ะอืม
ความผูกพันเองกับพี่เชียร์กับแตงโมเอง ถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างอะพี่เชียร์
อืม ค่ะ คือพี่โมเนี่ยเขาเขามีความพิเศษในตั้งแต่ตอนประกวดด้วยกันแล้ว คือเชียร์อาจจะได้เจอเขาตอนตั้งแต่ประกวดมิสทีนไทยแลนด์มาด้วยกันประกวดปีเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพิ่งมีคนพูดถึงเรื่องประกวดมาไม่นานมานี้เองเนี่ย คือพอพูดแล้วมันก็คิดถึงเนาะ คือเหมือนแบบ จริงๆก็ต้องบอกว่าในการแข่งขันในในตอนนั้นนะคะ มันก็จะมีการแข่งขันกัน แต่ว่าสำหรับเชียร์เชียร์รู้สึกว่าคนหนึ่งที่เชียร์ไม่รู้สึกว่าเขามาเพื่อแข่งเลย ซึ่งคล้ายกันมากคือพี่โม คือเราเราไม่ได้สนิทกันในตอนประกวดนะคะ แต่เรารู้สึกว่าคนนี้มีมีพลังงานที่แบบไม่ได้มาแบบเบียดเบียนใครอ่ะนี่นี่คือความเป็นตัวเขาพอพอได้มีโอกาสมาเล่นเบญจาด้วยกันเนี่ยก็ยิ่งชัดเจนเลยว่าเออเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ
คือเขาเหมือนผู้ชายอ่ะเขาเหมือนพี่ผู้ชายเราเหมือนเด็กผู้ชายเหมือนกันอย่างเงี้ยแมนแมนแบบเฮ้ยเว้ยวะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่นี่นี่คือเนื้อแท้ตัวเขาค่ะ
เขาเป็นคนที่สดใส
เป็นคนที่ สดใสหรือเปล่า สด สดใสบวกซกมกอะ <laughs> คือเขาจะ เขาจะมีความแบบ เขาเป็นคนสวยมากนะ แต่ แต่แบบ เอ่อ อากัปกิริยาเขามัน เขาไม่ห่วงสวยเลยอะ แบบเดินเดินขาถ่างอะไรอย่างเงี้ย
สบายสบาย
นี่คือแบบมัน มันเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออคนนี้แบบเหมือน เหมือน เป็นมีความคล้ายๆเราในบางอย่าง มันไม่ ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันมีความสบายที่แบบไม่ห่วงสวยอย่างเงี้ยค่ะ
ความนี้มันทำให้การทำงานต่อกันมันง่ายขึ้นด้วยไหมพี่เชียร์
ก็มันทำให้เหมือนมี เหมือนกึ่งๆมี มีเชื้อ มีเชื้อมาก่อนอย่างเงี้ย เอ้ย อย่างน้อยเรามาจากเวทีเดียวกัน ตอนมาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็เหมือนแบบเออ ดู ดูมีใจที่มันเชื่อมๆกันหน่อย ไม่เหมือนคนอื่นที่แบบเออมาเจอแล้วเป็นใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ
มันมีสิ่งที่เขามีแต่ว่ามันหาไม่ได้จากคนอื่นไหมพี่เชียร์ที่รู้สึกว่าเนี่ยต้องเป็นโมเท่านั้น
อืม คำพูดนี้ถูกมาก มีสิ่งอื่น เอ๊ย ไม่ใช่ มีสิ่งที่คนอื่นเนี่ยเราไม่เห็น คือเหมือนความ ความเป็นตัวเขาอะ ตั้งแต่สำหรับเชียร์นะ ตั้งแต่วันที่ประกวดเล่นละครด้วยกัน ไม่เจอกัน กลับมาเจอกัน เขายังเป็นเหมือนเดิม คือก็ต้องบอกว่าเวลาคนเราเติบโตขึ้น มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันหล่อหลอม แบบอาจจะไม่สนิทกันแล้วเหมือนแต่ก่อน หรืออะไรก็ตาม แต่คนเนี้ยเป็นคนที่แบบโทษคุณผู้ชมนะ เจอแล้วยังจกนู่นจกนี่ แบบเจอแล้วบีบนั่นบีบนี่ อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันพฤติกรรมที่เราเล่นตอนเด็กมายังไงอะ โตมาแบบเป็นผู้ใหญ่ยังไง มันก็ยังมีสิ่งนี้อยู่กับเขาเสมอที่เขามีให้เราอะค่ะ มัน มันถึงเป็นเรื่องนึงที่เชียร์รู้สึกว่า เออ นี่คือความพิเศษที่เขามีเสมอและไม่เหมือนคนอื่น
นอกจากเหนือในฐานะของความเป็นแบบพี่น้องในวงการความเป็นเพื่อนนอกวง
ค่ะ
นอกนอกนอกกล้องหลังกล้องอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างอะพี่เชียร์
อืม เขามีความน่ารักอะ คือเขามีความน่ารักแล้วก็สำหรับเชียร์เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเรา เราเหมือนเด็กที่จับฉลากได้เข้าวงการมา เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้ชอบคำว่าดารานะ เรา เรารู้สึกว่า เอ้ย เราคือนักแสดง เช่น เช่นเดียวกัน บางคนก็ต้องบอกว่าเจอแล้วเนี่ย อะ คนนี้มีความ มีความอยู่ในวงการบันเทิงยังไง แต่ตัวพี่โมเนี่ย เป็นคนที่เชียร์ก็ไม่รู้สึกว่าเขาเป็นดาราเหมือนกัน คือเขามีความเป็นพี่เป็นน้องจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ เชียร์ถึงบอกว่านี่คือความพิเศษที่เรารู้สึกว่าเด็กมายังไงโตมาเขาก็ยังมีสิ่งนี้ให้เราเสมอ มันคือความจริงใจอ่ะอืม
สามปีคิดถึงมากคิดถึงเหลือเกิน
คิดถึงนะเนี่ยพอพูดแล้วมันก็ มันก็ เออ คิดถึงอ่ะ คิดถึงมากนะคะ แล้วก็หวังว่าเขาจะสบายดี อืม
ทำอะไรบ้างไหมคะพี่เชียร์สามปีนี้ปีที่สาม
เอ่อ จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่ามีอะไรที่ต้องแบบ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีอะค่ะ คือเชียร์ว่าสิ่งที่เชียร์มีให้เขาตลอดคือ เราอาจจะเคยเข้าใจว่า อ่ะพูดตรงๆนะ เราอาจจะเคยเข้าใจว่าเราแบบ เอ่อ ใจเราโอเคอะ แต่แบบพอพูดถึงอะ เราก็จะมีความรู้สึก เออ คิดถึงว่ะ คิดถึงจริง คือแบบมัน มัน มันมีสิ่งดีๆที่มันนึกทีไรก็ ก็เนี่ย มันก็จะ <laughs> คิดถึงมาก อืม
พี่เชียร์ต้องเคยพูดถึงเขาบ้างแหละหนูคิดว่าตลอดสามปีที่ผ่านมา
อะไรนะคะ
พี่เชียร์ต้องเคยพูดถึงเขาบ้างแหละหนูเชื่อว่าแบบนั้นตลอดสามปี
เคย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 ฝันถึงด้วยนะ จริงๆเคยฝันถึงแบบ เอิ่ม ฝันถึงงานเขา งาน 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 งานล่าสุดของเขาอะ ก็คือหมาย หมายถึง อ่ะ ฝันถึงงาน ใน ในงานศพแล้วกัน ใน ในงานที่จัดขึ้นมาแบบ อยู่ดีๆก็ฝันถึง แต่เราแค่เดินหาเขาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วแบบสิ่งที่ตื่นมา ตื่นมาแบบมีน้ำตาเลยนะ คือตื่นมามีความรู้สึกว่า เอ้ย พี่อยากจะบอกอะไรเราปะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้นนะคะแบบ
อยากให้มันเป็นแค่ฝันจริง ๆ
โอ้ จริงๆนะ ไม่ได้เวอร์นะคะ แต่ว่าคือสุดท้ายแล้ว คำเนี้ยที่อยากให้มันเป็นแค่ฝันจริงๆอ่ะ มันตั้งแต่คืนที่เกิดเหตุแล้ว มันไม่เชื่ออะ มันแบบเหมือนแบบ มันจริงเหรอ มันจะหาคนคนนึงได้ไม่เจอสองชั่วโมงได้ยังไง จนตีสี่ตีห้า เฮ้ย หลายชั่วโมงยังไม่เจอจริงๆหรอ อะไรเงี้ย นอนตื่นขึ้นมา เอ้ย เมื่อคืนที่มีเหตุนี้มันเรื่องจริงเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ ไม่ ไม่คิดว่ามันจะเกิดกับคนใกล้ตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ อืม
สามปีมานี้เองมันพิสูจน์ได้เห็นเหมือนกันว่าแตงโมเองก็คือนักแสดงคนหนึ่งที่น้ำดีของวงการบันเทิงมันมีแฟนคลับที่บางครั้งไม่ได้เสนอตัวมาด้วยซ้ำไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นกันแต่พอวันที่เขาไม่อยู่แล้วมันมันเราได้เห็นภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นได้เห็นแฟนคลับมาหามารอเขามาเรียกร้องความยุติธรรมต่างๆให้กับเขาพี่เจเองในฐานะเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
อืม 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 ค่ะ อืม อืม ๆ เชื่อว่านี่คงเป็นสิ่งที่เขา เขา เขา เขาได้ทิ้งคุณค่าไว้แหละ คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าคนเราอะ ควรจะเห็นคุณค่ากันตั้งแต่ยังอยู่เนาะ เรื่อง เรื่องนี้จริงๆพี่โมเขาก็มีช่วงที่ยากลำบากที่แม้แต่ตัวเชียร์เองก็ไม่เคยรู้ว่าเขาต้องยากลำบากกับ กับอะไรในใจเขา กับสิ่งที่เขาไม่ได้สบายใจหรืออะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้รู้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างน้อยที่สุดเชียร์ว่าวันนี้แม้เวลามันจะผ่านมา แต่ว่ากระบวนการยุติธรรมก็ยังถูกหยิบมาพูดถึงอยู่ เชื่อว่าสิ่งที่เขาได้ทิ้งค่าไว้มากที่สุดคือ มันไม่ใช่ชื่อเสียงเขา มันไม่ใช่ผลงานละครเขาอย่างเดียว มันไม่ใช่ความรักอย่างเดียว แต่มันคือสัญลักษณ์ของความยุติธรรมบางอย่าง ที่เวลาหายไป แต่คนยังตั้งใจที่จะหาสิ่งนี้ให้อยู่อะค่ะ ซึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ก็ต้องบอกว่ามันหาได้ยาก มัน มันไม่ใช่ทุกคนจะได้รับความยุติธรรม เช่นเดียวกัน เชียร์ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะไปจบที่ตรงไหน แต่ก็หวังว่านี่คงจะเป็นสิ่งที่เขาได้ทิ้งคุณค่าไว้ให้กับการที่ปลุกความยุติธรรมให้มันถูกพูดถึงอย่างชัดเจนขึ้นมาค่ะอืม
การรื้อคดีขออนุญาตถามในการรื้อคดีแตงโมอีกครั้งหนึ่งพี่เชียร์เองรู้สึกยังไงกับสิ่งนี้บ้างอะคะ
อืม ค่ะ คือเชียร์ว่าทุกคนคง คงไม่ได้ได้คำตอบที่มันชัดเจนตั้งแต่แรกอะ ทุกอย่างอะก็ต้องถ้าพูดตรงๆนะในฐานะที่เชียร์ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งอะ มันเอะไปหมด มันหรอ มันยังไงอะไรเงี้ย มัน มันเหมือนมันไม่มีความกระจ่างแจ้งที่ชัดเจนกับ กับประชาชนนะคะ วันนี้ก็อย่างน้อยที่สุดต่อให้ เอิ่ม การ การเอาขึ้นมาพูดในครั้งนี้ หรือการหาคำตอบในครั้งนี้ ผลมันจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงเชียร์ก็ไม่อาจทราบได้ แต่อย่างน้อยที่สุดคือนี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นว่า ได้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 เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างจริงจังหรือยังอย่างเงี้ยวันนี้เชื่อว่าทุกคนก็คงจะรอคำตอบนั้นเช่นเดียวกันค่ะอืม
กับหลักฐานต่าง ๆ ที่คนนู้นคนนี้พยายามที่จะเอามาเปิด
อืม
อาจจะมามุมมองของรอยแผลบ้าง จากเรือบ้าง จากอะไรบ้าง อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะเพื่อนที่ทุกคนพยายามจะช่วยตรงนี้อยู่นะ
เชื่อว่าณวันนั้นคนก็คิดอย่างนี้แหละว่าที่บอกว่าอันนี้เป็นใบพัดเรือสมมติอ้าวแล้วใบพัดเรือแผลมันเป็นอย่างนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนทุกคนไม่ได้รับความกระจ่างแจ้งค่ะวันนี้เชียร์ถึงบอกว่าก็ดีใจที่ที่การหาคำตอบเนี้ยมันมีความจริงจังขึ้นมาแต่จริงๆก็อยากให้มันมีตั้งแต่วันนั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะอืม
ลุ้นไหมคะ กับ กับผลต่าง ๆ ที่มันจะออกมา
อืมก็ก็ก็อยากให้เขาได้รับความยุติธรรมที่สุดอะค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเขาก็เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่ว่าแค่ว่าการไม่อยู่ของเขาเนี่ยมันมันทิ้งความกระจ่างแจ้งหรือความยุติธรรมมันสะท้อนเรื่องนี้ได้แบบไหนอย่างเงี้ยอืม
สาม ปีอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนไหมคะ?
คิดถึงว่ะพี่เออคิดถึงมากเลยแบบเฮ้ยพูดแล้วก็คิดถึงรักเสมอ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ